แมวและกระต่าย
The cat and the rabbit.
แมวชอบกินปลา
The cat likes to eat fish.
แต่แมวไม่มีปลา
But the cat does not have a fish.
แมวมีแครอทหนึ่งหัว
The cat has a carrot.
แต่แมวไม่ชอบกินแครอท
But the cat does not eat carrot.
แมวและกระต่าย แมวชอบกินปลา แต่แมวไม่มีปลา แมวมีแครอทหนึ่งหัว แต่แมวไม่ชอบกินแครอท กระต่ายชอบกินแครอท
The rabbit likes to eat carrot.
แต่กระต่ายไม่มีแครอท
But the rabbit does not have a carrot.
กระต่ายมีปลาหนึ่งตัว
The rabbit has a fish.
แต่กระต่ายไม่ชอบกินปลา
But the rabbit does not eat fish.
กระต่ายชอบกินแครอท แต่กระต่ายไม่มีแครอท กระต่ายมีปลาหนึ่งตัว แต่กระต่ายไม่ชอบกินปลา แมวพูดกับกระต่ายว่า
The cat says to the rabbit,
ฉันชอบกินปลา
I like to eat fish.
แต่ฉันไม่มีปลา
But I do not have a fish.
ฉันมีแครอทหนึ่งหัว
I have a carrot.
แต่ฉันไม่กินแครอท
But I do not eat carrot.
แมวพูดกับกระต่ายว่า ฉันชอบกินปลา แต่ฉันไม่มีปลา ฉันมีแครอทหนึ่งหัว แต่ฉันไม่กินแครอท คุณชอบกินแครอท
You like to eat carrot.
แต่คุณไม่มีแครอท
But you do not have a carrot.
คุณมีปลาหนึ่งตัว
You have a fish.
แต่คุณไม่กินปลา
But you do not eat fish.
คุณกินแครอทของฉัน
You eat my carrot.
ฉันกินปลาของคุณ
I eat your fish.
คุณชอบกินแครอท แต่คุณไม่มีแครอท คุณมีปลาหนึ่งตัว แต่คุณไม่กินปลา คุณกินแครอทของฉัน ฉันกินปลาของคุณ กระต่ายพูดกับแมวว่า
The rabbit says to the cat,
ฉันชอบกินแครอท
I like to eat carrot.
แต่ฉันไม่มีแครอท
But I do not have a carrot.
ฉันมีปลาหนึ่งตัว
I have a fish.
แต่ฉันไม่กินปลา
But I do not eat fish.
กระต่ายพูดกับแมวว่า ฉันชอบกินแครอท แต่ฉันไม่มีแครอท ฉันมีปลาหนึ่งตัว แต่ฉันไม่กินปลา คุณชอบกินปลา
You like to eat fish.
แต่คุณไม่มีปลา
But you do not have a fish.
คุณมีแครอทหนึ่งหัว
You have a carrot.
แต่คุณไม่กินแครอท
But you do not eat carrot.
คุณกินปลาของฉัน
You eat my fish.
ฉันกินแครอทของคุณ
I eat your carrot.
คุณชอบกินปลา แต่คุณไม่มีปลา คุณมีแครอทหนึ่งหัว แต่คุณไม่กินแครอท คุณกินปลาของฉัน ฉันกินแครอทของคุณ แมวพูดว่าได้
The cat says okay.
กระต่ายพูดได้
The rabbit says okay.
พวกเขาทั้งคู่พูดว่าได้
They all say okay.
แมวให้แครอทกระต่าย
The cat gives the carrot to the rabbit.
กระต่ายให้ปลาแมว
The rabbit gives the fish to the cat.
แมวพูดว่าได้ กระต่ายพูดได้ พวกเขาทั้งคู่พูดว่าได้ แมวให้แครอทกระต่าย กระต่ายให้ปลาแมว แมวขอบคุณกระต่าย
The cat thanks the rabbit.
แมวกินปลา
The cat eats the fish.
กระต่ายขอบคุณแมว
The rabbit thanks the cat.
กระต่ายกินแครอท
The rabbit eats the carrot.
แมวขอบคุณกระต่าย แมวกินปลา กระต่ายขอบคุณแมว กระต่ายกินแครอท แมวดีใจมาก
The cat is happy.
กระต่ายดีใจมาก
The rabbit is happy.
พวกเขาทั้งคู่ดีใจมาก
They are all happy.
แมวดีใจมาก กระต่ายดีใจมาก พวกเขาทั้งคู่ดีใจมาก